อาจารย์เจษฎ์ออกมาตอบข้อสงสัยที่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์นะคะ เกี่ยวกับงูพิษชนิดหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่างูจมูกหมูค่ะ ซึ่งการแชร์กันนะคะ ก็บอกว่างูชนิดนี้นะคะ มีพิษร้ายแรงอย่าเข้าใกล้อย่าโดนกัดเด็ดขาด เพราะถ้าเกิดว่าโดนกัดเนี่ยอันตรายร้ายแรงถึงชีวิตเลย โดยอาจารย์เจษฎ์บอกว่าข่าวนี้เป็นข่าวปลอมค่ะ
โดยอาจารย์เจษฎ์นะคะก็ระบุว่ารูปงูประหลาดที่หน้าสั้นๆที่เห็นแชร์กันเป็นจำนวนมากเรียกว่างูจมูกหมู เป็นงูพิษอ่อน แล้วก็เป็นงูที่อยู่ในทวีปอเมริกาไม่ได้พบในเขตของประเทศไทยของเราโดยงูจมูกหมูนะคะ ลักษณะก็คือว่าลำตัวของเขาขนาดของเขาอะค่ะ จะอ้วนสั้น ปลายจมูกเชิด แล้วก็ตัดคล้ายกับจมูกหมู อาหารที่ชอบมากๆก็คือคางคกค่ะ งูชนิดนี้นะคะ มักจะพองตัวแล้วก็ส่งเสียงขู่ แล้วก็แผ่แม่เบี้ยที่คอคล้ายๆกับงูเห่าเมื่อเขารู้สึกว่าเขาถูกคุกคามจากศัตรู แต่เมื่อเขาขู่ไม่สำเร็จค่ะ ก็จะแกล้งตาย โดยการม้วนหงายท้องแน่นิ่งได้เป็นเวลานานๆ ถ้าเกิดว่าจำเป็น จนเขาคิดว่าเขาเนี่ยปลอดภัยแล้วซึ่งงูชนิดนี้นะคะ จัดอยู่ในประเภทของงูพิษ ถึงแม้ว่าพิษของเขานั้นจะไม่ได้ร้ายแรงนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นอันตรายต่อคนค่ะ นอกจากนี้นะคะ อาจารย์เจษฎ์เองค่ะ ก็ยังได้อ้างอิงข้อมูลเกี่ยวกับเอ่อเรื่องของงูจมูกหมูจากเพจเพจหนึ่งด้วยนะคะ ทั้งในเรื่องของการอ้างอิงเกี่ยวกับชื่อสามัญชื่อทางวิทยาศาสตร์ถิ่นกำเนิด ลักษณะแล้วก็อุปนิสัยในธรรมชาติค่ะ อย่างในเรื่องของลักษณะเนี่ยงูชนิดนี้จัดว่าเป็นงูพิษอ่อน ชนิดที่ปล่อยพิษจากเขี้ยวหลัง ไม่ได้ใช้พิษเพื่อป้องกันตัว แต่จะใช้พิษเฉพาะกับการล่อเหยื่อเท่านั้นค่ะ พิษของงูชนิดนี้นะคะ แทบจะไม่ได้ส่งผลต่อมนุษย์เลย เว้นเสียแต่ว่าผู้แพ้พิษจากแมลงจำพวกผึ้ง ซึ่งเมื่อเขาพบกับศัตรูในธรรมชาติ เขาจะเลือกที่จะแผ่แม่เบี้ย พร้อมกับส่งเสียงขู่ดูคล้ายกับงูเห่า หรือว่าสั่นหางคล้ายกับงูหางกระดิ่ง เพื่อหลอกล่อศัตรูว่าตัวเองเนี่ยมีพิษที่ร้ายแรงค่ะ ซึ่งงูชนิดนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นเพศเมียเนี่ย เมื่อขนาดโตเต็มที่จะมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้ได้ สามถึงสี่ เท่าตัว งูชนิดนี้สามารถเพาะพันธุ์ได้ในเมืองไทยแล้วค่ะ แต่ว่ายังมีจำนวนไม่ได้มากนักค่ะ